ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมสร้างบุญบารมีทำบุญเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระพุทธรูป พระประธานองค์ใหญ่ หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภ หน้าตักกว้าง ห้า เมตร สูง เก้า เมตร วาระที่ แปด และ เก้า ณ วัดโกมุทพุทธรังสี ถนนพุทธมณฑลสาย สาม เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ผู้ร่วมพิธีพร้อมกันที่วัด เวลา สิบสามนาฬิกา พิธีบวงสรวงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา สิบห้านาฬิกา พิธีเททองหล่อหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภ อย่าพลาด สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพระประธานองค์ใหญ่ สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดโกมุทพุทธรังสี โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง เก้า แปด สอง แปด ทำบุญผ่านธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วัดโกมุทพุทธรังสี เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า